สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เม้าท์หึ่ง ไมค์รีเทิร์นซาร่ากลับมาสานสัมพันธ์ครอบครัว เจ้าตัวรีบเคลียร์ ไมค์พิรัชต์โพสต์ภาพคู่กับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์หลังจากที่ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่ท่ามกลางกระแสข่าวเมาท์ข่าวลือที่ดังกระหึ่มว่าที่ความสัมพันธ์ของไมค์และแม็กซ์เวลล์กลับมาสดใสอีกครั้ง เพราะหลังบ้านนั้นไมค์และซาร่าแม่ของลูกอาจจะลมพัดหวนงานนี้เจ้าตัวรีบเคลียร์ด่วนๆว่าไม่มีทางเป็นไปได้ โดยไมค์ชี้แจงว่าในภาพนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีความสุขมาก เพราะได้เจอพี่แม็กซ์เล่นกันทั้งวันพยายามเก็บความสุขแบบนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะอีกไม่นานผมต้องกลับไปทำงานที่จีนแล้ว มีหลายคนเข้าใจผิดและเข้ามาสอบถามผมเยอะ ว่าผมและซาร่ากลับมาคืนดีกันแล้วหรอ จะสานสัมพันธ์ต่อใช่ไหม ทำไมทนายฝั่งซาร่าโพสต์ทำนองนั้น ผมขอยืนยันตรงนี้ว่าความสัมพันธ์ของเราจะไม่มีวันพัฒนาไปไกล เกินกว่าคำว่าพ่อและแม่ของลูก เขามีชีวิตของเขาและผมก็มีชีวิตของผม ถ้าไม่มีพี่แม็กซ์ชีวิตพวกเรายิ่งกว่าเส้นขนานที่ไม่มีวันมาบรรจบ แต่ในฐานะของพ่อและแม่เรายังคงต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะคุยเรื่องส่วนตัวกันให้น้อยที่สุด และโฟกัสแต่ความสุขของพี่แม็กซ์นั่นเองล่ะค่ะ